สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว เราไม่ได้มารีวิวอะไรหรอก เราแค่จะมาร้องเพลงขัดใจให้ฟังนะ ทีนี้ห้ามมีใครมาคอมเมนต์บอกเราต่อไปนะ เพราะตอนนี้เสียงเราไม่ค่อยดี เราก็อยากร้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟังปลอบใจนะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ฟังจริงๆนะ อันนี้ทำแค่ความบันเทิงเท่านั้น ห้ามมีใคร มาคอมเมนต์บอกเรา ว่าเราร้องเพลงไม่พอร้องเพลงก็แล้ว ก็ แบบอย่ามาบอกเราแบบนี้นะ แบบด่าๆเราก็ร้องไม่พอก็จริงเราก็ยอมรับนะ เราก็ไม่อยากให้ใครมาว่าเราอ่ะ เราไม่อยากให้ใครมาว่านะ ถ้ามีใครมาว่าเราก็เสียใจไม่อยากทำคลิปไง เราก็โหดแบบเหมือนจะฆ่าผู้ปกครองเราเองอ่ะ มันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ เราก็ไม่อยากฆ่าใครเขาหรอก ต่อไปอย่ามาว่าแล้วกันนะ วันนี้ก็จะมาร้องเลยนะ เพลงขัดใจก็ <coughs> ขอประทานอภัยเมื่อตะกี้นะคะ ก็เพลงขัดใจเริ่มแรก เธอมากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับไปให้เธอให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ อยู่แป๊บเดียวนี้ ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ <coughs> แต่แล้ว ฟ้ามันก็สลายลงในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ พอใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงขับและ จะไปต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหาลางกรรม ปลอบใจเธอไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ฉันคิดว่าเธอนั้นอยู่เพียงคนเดียว อยู่เพียงคนเดียว ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว รอดนตรีก่อนนะคะ ก็เมื่อกี้เราอาจจะร้องผิดหน่อยก็ขอประทานอภัยนะ เพราะว่า เราบางทีเราก็ร้องได้ไปแค่บางท่อนน่ะ ไป แต่แล้ว ฟ้ามันก็สลายลงในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามา จับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับและ จะไปต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหาลังกรรม ปลอบใจเธอไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ไป อันนี้ก็อย่ามาว่าเราละกันนะเพราะว่า อันนี้ห้ามว่าเรานะเพราะว่าเราก็แค่ทำเพื่อความบันเทิงเราจะร้องผิดก็ห้ามมาคอมเมนต์มาบอกด่าเราอะไรทั้งนั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบ ไม่ค่อยสบายดีอะแบบโหดใครบางคนแล้วเสียงแบบ ไปตะโกนใส่เพื่อนแล้วก็โอ้ เสียงหายหมดอะแบบ โอ้ยอยากเกาหัวมันเห่าขึ้นหัว เดี๋ยวนี้ก็เริ่มตัวดำขึ้นนะเพราะว่าไปเล่นน้ำเกาะเสม็ดมาไปเกาะเสม็ดมาก็ลืมถ่ายมาให้ ดูนะว่าน้ำเกาะเสม็ดมัน ใสมากเขาบอกอะ มันใสมาก ตอนนี้ปากซีดมากเลยนะ ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมทำไมเราถึงกินน้ำอัดลมไม่ได้ เพราะว่า เราไปกดไหลย้อนไม่รู้ทำไมตัวเองไป เอ้ยทุกคนเห็นเครื่องบินแอร์เอเชียควันสีแดงด้วยอ่ะอยากดูเปล่า ท่านผู้ชมคงไม่เห็นหรอก เห็นกันไหม อ้อ น่ะผู้ชมไม่เห็นกันหรอกมั้ง เป็นควันสีแดงอยู่ตรงนู้นน่ะ เราน่าจะถ่ายกล้องหลังเนาะ เราน่าจะถ่ายกล้องหน้าเนาะ กล้องหลังกล้องหน้าก็จำไม่ได้หรอก นั่นน่ะอยู่ตรงนู้น เห็นกันหรือเปล่า เรามาถ่ายหลังคาบ้านเราเอง ขอใส่อีกเพลงนึงดีไหมอะ <laughs> อยากร้องเพลงกู้ของก็ได้นะแต่ห้ามมาคอมเมนต์ด่าเราแล้วกันนะ ร้องยังไงเราก็จำไม่ได้อะ จำไม่ได้อะ <laughs> ฮัก ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอ้าย อ้ายบ่เคยสิทำลายมัน อ้ายมีแค่เพียงเจียมตัวก่อนจนหัวสิมา พัวพัน โปรดอย่ามาทิ่มความฝัน ที่อ้ายเลยนะ บ่เคยให้ใจ กับใคร โอ้ยเราร้องเพลงนี้ไม่ค่อยเป็นเราก็อยากร้องเพลงอื่นผสมกันไปนั่นแหละขอเพลงผู้สาวขาเลาะก็เริ่มต้นไม่ได้หรอก เขาเป็นผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียน บ่ได้ขยันมันเพียรงานการเขียนนั่นเลี้ยงมือ เกตออกบันได เกตออกบันไดยังบ่ฮู้ พรุ่งนี้ ละเมื่อวาน นั้นเป็นบุญปานใด สอบแขนซ้อมเบิงอายุไกลไกลหัวใจน้องนี่ก็มีแหง กับเขาน้องก็สิบอกเขาแข่งว่าอายสิไปแย่งขอน้องแสดงบายสอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสี่เป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ ฟ้าเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาวอาย เขาเป็นผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียน บ่ได้ขยันมันเพียรงานการเขียนนั้นเลี้ยงมือ เก็บบันไดไหน เก็บเอาบันไดยังบ่ฮู้ พรุ่งนี้ละเมื่อวานนั้นเป็นบุญปานใด อายสอกแขนซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี่ก็มีแหง กับเขาน้องก็สิบอกขอแค่ว่าอาจสิไปแย่งขอน้องแสดงบายซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เราเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาวอาย เรารักทุกคนเลยนะ ถ้าใครรักเรา ก็กดติดตามเยอะๆนะเพื่อถ้าผู้ชมอยากเห็นว่าเราอยากได้แผ่นอันนั้นนะเดี๋ยวเราจะขี่เครื่องบินไปเอาเอง <laughs> คงเวียนหัวกลับไปหมดแล้วล่ะมั้ง <coughs> ตอนนี้ก็9 นาทีกว่าแล้วไม่อยากให้มันเกิน10 นาทีอ่ะ เขาเป็นผู้สาวขาเลาะ บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอเราให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำให้กับฉัน ให้ยกโทษที่ได้ไหม น่าเห็นใจ เธอตีหน้าสองเราเมื่อเขาฉันเองก็เห็นใจ เดี๋ยวคลิปหลังนะ เดี๋ยวเราขอไปชาร์จแบตก่อน เดี๋ยวคลิปหลังเราจะไป ถ่ายเสื้อผ้าเรากันว่าเราต้องใส่เสื้อผ้าไหน ก่อนไปเที่ยว เดี๋ยวมันมีเสื้อผ้าไม่ค่อยสวยเยอะเลยเนาะ มันก็มีสวยนะ แต่ว่าเราชอบใส่อันสวยๆก่อน เดี๋ยวเราจะเอาของในตะกร้ามาให้ดูด้วยแล้วกันนะ บางทีไม่ได้ซักผ้าเราก็ชอบ มาใส่ตัวเก่าๆแหละ เดี๋ยวเรามานะ เราขอไปปัสสาวะก่อนนะแป๊บนึงเข้าห้องน้ำก่อน รอนานกันไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ DIY ด้วยนะ ถ้าเรามีเงิน เดี๋ยวขอไปชาร์จแบตเตรียมตัวอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ให้เยอะๆนะ บ๊ายบาย